ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seven Knights ทู กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาเปิดสุ่มหาตัวละครกันอีกแล้ว แต่ไม่ใช่ ไอ ดี ผมนะครับก็จะเป็น ไอ ดี ของพี่ผม ซึ่ง ไอ ดี นี้นะครับก็เล่นเป็นสายดอง ruby จะว่าดองก็ไม่ได้แล้วสิ และต้องขอเกริ่นก่อนนะครับว่า ไอ ดี นี้เติมแค่แพ็คสามร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้น ก็เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันเลยดีกว่านะครับก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Seven Knights ทู Ragnarok X Next Generation Ragnarok Origin Genshin Impact Blue Archive และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย อยากรู้ว่ามีเกมไหนบ้างที่สามารถเติมได้ ก็ให้เพื่อนๆทักไปที่ Facebook PowerPay เพื่อใช้บริการกันได้เลยนะครับ หรือถ้าเราไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay มาเรามาดูข้อมูลของตัวละคร ไอ ดี นี้กันก่อนดีกว่านะครับผม ในส่วนของบทหลักที่อยู่นะครับ ก็ตอนนี้อยู่บทที่ หนึ่ง ในระดับปกติที่เห็นว่ามี ruby ขนาดนี้นะครับ เป็นเพราะว่าได้จากการผ่านด่านและทำยังไงถึงจะมีตัวละครขนาดนี้ได้ แน่นอนนะครับ ก็ต้องไปรี ไอ ดี หาตัวละครที่เราต้องการมาเล่นก่อน หลังจากได้ ไอ ดี ตัวละครที่เราต้องการเล่นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เล่นตามปกติไปได้เลย จริงๆ ถ้าเราจะเล่นสายฟรีก็เล่นได้นะครับ แต่ไหนๆก็ไหนๆแพ็คสามร้อยยี่สิบเก้าอ่ะมันได้ของแบบโคตรเยอะเยอะมากๆ เยอะและไม่มีแพ็คไหนที่เยอะมากกว่านั้นอีกแล้วนะครับ คือถ้าเราพลาดโอกาสนั้นอ่ะก็จะหาไม่ได้อีกเลยพูดง่ายๆนะครับ ส่วนหนึ่งเราไม่ใช้ ruby ในการเปิดหาตัวละครในช่วงแรก เราก็ยังได้รับตั๋วเปิดสุ่มกาชา จากการผ่านบทเนื้อเรื่องอยู่แล้วนะครับ อย่างถ้าเป็นระดับง่าย การที่เราผ่านบทที่ เก้า ด่านราชนีลิซาเดีย ก็จะได้รับตั๋วเปิดแบบ สิบ ครั้งหนึ่งใบ สู่เมืองแรกที่เงียบงันเราก็จะได้รับตั๋วเปิดสุ่มตัวละครเช่นกัน แต่นี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็น สิบ ครั้ง หนึ่ง ใบด้วยหรือเปล่านะ ก็ลองไปผ่านกันดูแล้วกันนะครับ เพื่อในกรณีที่เราอยากทำแบบนี้นะครับ แล้วก็ดอง ruby ต่อไปเรื่อยๆ โดยที่เราจะไม่ใช้ ruby แต่ใน part นี้อย่างที่เกริ่นนะครับว่า ไอ ดี เนี้ยจะพามาเปิดสุ่มหาตัวละคร โดยใช้ ruby ที่ดองมา งั้นเดี๋ยวสู้ไต่ arena ไม่ได้นะครับ ตอนนี้คะแนนอยู่ Challenger สี่พัน พลังของแต่ละทีมเนี่ยก็อยู่ประมาณ ห้าหกหมื่น ห้าหมื่น นี้น้อยมากเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ หกหมื่น up ถ้าไม่ทำพลังทีมเพิ่มสักหน่อย จะไม่มี damage ปิดศัตรูได้ เราก็จะสู้ยากนั่นแหละ และสำหรับตู้ที่เราจะมาเปิดนะครับ ก็จะเป็นการเรียกอัศวิน แบบตู้พิเศษ ก็จะเพิ่มอัตราการออกคมดาบแห่งเอเลนาโคเซตส่วนตู้พวกรูดี้กับสไปซ์เนี่ย ก่อนหน้านี้ก็เปิดตู้สไปซ์ไปนะ ก็ได้ตัวละครมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยเนาะ ส่วนตู้ระดับตำนานนะครับไม่มีอะไร การเรียกอุปกรณ์ก็เปิดไปเท่านี้นะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงสำหรับตัวละครที่ต้องการในตู้แบบพิเศษ แน่นอนนะฮะก็จะเป็นโคเซตนี่แหละกับเป็นพวกตัวละครยอนฮีหรือเดลโรนตัวไหนก็ได้นะฮะสักตัวหนึ่งขอแค่ได้ออกตัวใดตัวหนึ่งนะครับบอกเลยว่าแจ่มมากๆงั้นกดเลยดีกว่านะครับไปครับผมสิบครั้งนะครับบึ้ม เฮ้ยกระตุกแบบนี้ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยก็จะกระตุกนะครับฟึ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 บโอ้โหสีเหลืองครับผม สีเหลืองก็จะเป็นตัวละครระดับหายากขึ้นไปนะฮะ อ่ะ skip เลยแล้วกันนะครับ บึ้มไอโอต้าโอ้โหดอกแรกก็เกลือไปแล้วครับไอดีพี่เขาฝากความหวังไว้ที่ผมแต่ดวงอย่างผมเนี่ย <laughs> กดไป roll ที่สองครับแบบสิบครั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเพชรกระตุกด้วย ปึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บโอ้โหสีทองอะสีแดงไม่ขึ้นเลยไม่ออกเลย อะไรจะขนาดนี้เกินไปแล้ว ดูไหนเนี่ยสีทองบึ้ม <laughs> skip ไปครับผม เฮ้ยได้เซเลน่าด้วยนะก็ดีเป็นตัวละครที่ยังไม่มี สองตัวเนี้ยอย่างน้อยๆนะ <laughs> หายากสองตัวนะครับมาต่อนะครับต้องออกแดงแล้วก็เดียวโลนหรือโคเซตก็ได้เดลโลนเดลโลนเดลโลน เดลโลนฟืบ ฟืบสีแดงโอ้โหทองอีกแล้ว เกินไปเนี่ยเกินไปเปล่า อย่าถึงการันตีนะงั้นเหือกแห้งเลยนะนะ <laughs> กดไปแบบตรงนี้ครับโอ้โหมันนิ่งมาก ผมว่ามีแววสีฟ้าครับนั่นไง คือถ้าไม่กระตุกเนี่ยมันก็จะนิ่งอย่างนี้เนี่ย โอ้แย่แล้วนะครับตอนนี้เปิดไปสิบทีแบบสี่ครั้งมันจะเค็มเกินไปแล้วนะ <laughs> ไปครับผม สิบครั้ง อย่านะออกสีแดงให้เห็นหน่อยสีแดง สีแดง สีทองอีกแล้ว อือหือ skip ไปครับผม ตัวหายากเราไม่สนนะเราจะสนแต่สีแดง จัดต่อไปรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ไม่รู้แต่ขอสีแดงก่อนลูกแก้วสีแดง ฟืบ สีทองอีกแล้วอะ <laughs> อย่าทำอย่างนี้สิอย่าทำอย่างนี้ บึ้ม ลูกี้นะครับอ่ะยังไม่มี สีทองอีกฮะตัวหนึ่งบึ้ม ก็ตัวนี้ยังไม่มีฮะ เก็บสะสมคอลเลกชัน สีฟ้าออกสามตัวอยู่นะอืมแต่ว่าเกลือก็ไม่ได้ออกให้ขนาดนี้แต่ไม่ใช่ที่เราตั้งเป้าไว้ไง <laughs> ต้องสีแดงนะครับสักตัวสักตัว ลูกแก้วฟืบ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 โอ้โหสีฟ้าครับผม แย่แล้ว กดไป โอ้นิ่งมาก ตึบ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 โอ้สีฟ้าครับ อือหือแปดสิบเจ็ดแล้วครับ จะถึงการันตีจริงเหรอเนี่ย แต่การันตีของมันจะพอแล้ว <laughs> ของจะพอไหมเนี่ยเปิดไปอีกครับ ฟึบ โอ้โหไม่กระตุกกระตึกเลย บึ้งบึ้งบึ้ง สีฟ้าครับผม ผมว่าตู้นี้น่าจะเป็นตู้ที่เกลือสุดๆแล้วนะครับ เรียกอัศวินไปอีกกดไปรอบนี้แหละ ทำไมมันนิ่งอย่างเงี้ย โอ้โหนิ่งเกิน หนึ่งร้อยเจ็ดแล้วครับ หนึ่งหมื่นสองพันเพชรดูสภาพ <laughs> อะไรจะโคตรนิ่งขนาดนี้อ่ะกดไปอีกครับ สีแดงก่อนลูกหนึ่งสักลูก สักลูกสีทองเฉย ตัวไหนเนี่ย เอื้อ แคสเปอร์ เราจะเก็บจริงๆเหรอตัวสีทองอ่ะ จืบจะเก็บหมดทุกตัวไม่ได้นะตอนนี้เปิดไปหนึ่งร้อยสิบเจ็ดครั้งแล้วนะครับ เราต้องใช้ตัวช่วยพิเศษ กดไปในจดหมายรับตั๋วเปิดเพิ่มเติมมาอีก เฮ้ยเห็นแล้วเหนื่อยใจกดไปครับผมสีแดงหน่อย <laughs> ไม่กระตุกอะไม่กระตุกจริงๆเหรอ โอ้โหทองอีกแล้วอะ เสียงไฟก็ไม่ใช่แล้วนะครับ โอ้โห เลนนะครับ ตัวนี้ล่ะ ฝืบเซเลน่านะครับ เราต้องการสีแดงเราไม่ได้ต้องการสีฟ้า ไม่ใช่ต้องการตัวละครระดับหายาก ก็ต้องกดแบบหนึ่งครั้งสินะ ฟืบโอ้สีฟ้าครับผม <laughs> นี่ไงนี่ไงโอ้โห อุตส่าห์มีเพชรแตกแล้วไม่ใช่ครับผม อีกหกใบ การันตีจริงเหรอการันตีจริงเหรอ สีฟ้าครับ เหลืออีกห้าใบ ชืบ แล้วก็กดไปอีก ฟ้ารัวๆเลยฮะ ดูทรงก็น่าจะการันตีอ่ะอืม สีฟ้าครับผม แล้วเป็นยังไง เฮ้ยอันนี้กระตุกอยู่นะใช่ไหม จึงตึงตึงโอ้โหสีทองครับ ตัวไหนเนี่ย ชึมโคเซตครับผม โคเซตมาแบบนี้แก้วสีแดงไหม อ๋อทองเขียวฮะ ก็คือตัวสีฟ้าตัวไหนไม่มีอ่ะ น่าจะได้เกือบหมด <laughs> นี่ครับอัศวินสีฟ้าหายากมาเต็มเลยเหลืออีกไม่กี่ตัวเท่านั้นนะครับก็จะครบละแต่เปิดไปขนาดนี้นะครับสีแดงยังไม่โผล่สักตัวเลยแหละ เรียบร้อยครับหา ruby มาแล้ว คือต้องบอกเลยนะครับว่า ไอ ดี เนี้ยโคตรดวงดี เปิดไม่เคยหลุด rate แต่พอมาถึงมือผมปุ๊บ นี่ไงใกล้ rate เลยครับ คือเขาเปิดไม่เคยเกิน สามสิบ ออกตัวละครสีแดง ห้า ตัว มีซ้ำหนึ่งตัว แต่คือดวงดีมากๆนะครับ ไอ ดี เนี้ย แล้วนี่เราทำอะไรลงไปเนี่ย <laughs> ruby เป็นหมื่นก็หยุดไม่ไหวจังหวะนี้ อ่ะกดไปเลยครับผม การันตี ขอเดลโลนนะ หรือโคเซตก็ได้ สีฟ้าครับ skip ป้าย มาตัวนี้ไม่ใช่ ยังไม่ถึง อือ สามครั้งครับ อีกสอง เพื่อออกก่อน ดึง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 เอาสีฟ้าครับผม และนี่สินะคือของจริง บทสรุป ไอ้มาชนเข้าตรงเข้าตีเลยบทสรุป จะเป็นตัวละครอะไรกดไปครับผม สนั่น กับสีแดงฟึบเอ้าสีฟ้าเหรอ นี่คืออะไรอ่ะ สีฟ้าเหรอ คือเราต้องไปหามาเปิดอีกรอบนึงเอ้ย มารับตรงนี้เพิ่มเติมนะครับผมจัดไปแต่เป็นตัวเลือกแบบสิบครั้งเลยนะ <laughs> เปิดมาถึงขนาดนี้ต้องมีสองตัวแล้วล่ะลองดูแล้วกันครับว่าจะเป็นยังไง <laughs> หวดเข้าไป สองแดงสองแดง ฟืบ โคเซตโคเซตหรือเดลโลนต้องมาแล้วล่ะ กดไปครับผม
守護の盟約に従い、私はもう一度立ち上がる。見せてあげる。
ตัวไหน ลาเชล ลาเชล <laughs> damage เดียวผ่านได้ก็ดีอยู่นะ